มื้อนี้เฮาสิมารีวิว Sun Business นะคะ บินจากกรุงเทพนะคะ สุวรรณภูมิไปซิดนีย์นะคะ ด้วย Business นะคะ
ฉัน
สี่คนพ่อแม่ลูกนะคะเด่นกาสินั่งข้างๆมามีแบบนี้เลยนะคะ
ทุกคน
นี่นะคะ ด้านหน้าก็จะกว้างนิดนึงนะคะ มีที่ไว้ค่ะ มาดามเพริ์ทบ่ค่อยมักปานใดนะคะ เพราะว่ามันบ่ติดกันกับลูกชายนะคะ ค่อนข้างที่จะต้องไปเบิ่งลูกบ่อยนะคะ
โน้มตรง
แต่ว่าเอเดนโอเคนะคะพอขึ้นเครื่องไปนะคะ เอเดนก็บ่งอแงเลยนะคะ ให้กินนมแล้วก็หลับไปนะคะน่าจะเป็นน้ำอัญชันนะคะ
อันนี้ทุกคน
มาเสิร์ฟตอนขึ้นเครื่องนะคะ แล้วก็จะมีพวก amenity ต่างๆนะคะทุกคนชากำลังเบิ่งเมนูนะคะ
ตอนนี้พี่ลิ
ว่าเพิ่นจะกินอีหยังนะคะเพิ่นกานะคะ
คำปรึกษา
ว่าจะกินอะไรดีนะคะ ส่วนสามีก็จะนั่งอีกฝั่งนู้นนะคะเวลาทั้งหมดนะคะ
ใช้เวลา
แปด ชั่วโมงกับ สิบห้า นาทีนะคะ ทุกคนนี้ก็ขึ้นเครื่องนะคะ
ตอน
พร้อมบินแล้วค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็คือช่วงตอนพวกเฮาบินก็จะบินตอนกลางคืนนะคะ
ช่วง
ถึงซิดนีย์ก็เป็นตอนเช้าเลยนะคะฝรั่งน้อยก็เตรียมนอนเลยนะคะ
ฝรั่ง
ทุกคนแล้วก็มาดูห้องน้ำห้องน้ำก็กว้างนะคะ มีที่เปลี่ยนผ้าอ้อมนะคะในส่วนลูกสาวก็นั่งข้างๆกันนี่แหละตอนกลางคืนนะคะ
ข้อดีของการบิน
ลูกชายเฮาก็สิได้นอนยาวเลยนะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือมันบ่คุ้มนะคะ เพราะว่าเอเดนก็บ่ได้กินอีหยังเลยนะคะ ตลอดทั้งการเดินทาง
ตอนนี้
เครื่องเครื่องก็ take off ออกจากกรุงเทพแล้วนะคะ บรรยากาศนะคะ กรุงเทพตอนกลางคืนนะคะก็หลับไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ฝรั่งน้อย
ตอนนี้กำลังเคลิ้มๆกำลังจะหลับนะคะ ตอนขึ้นเครื่องนะคะ พวกเราก็แอบหวั่นนะคะ ว่าเอเดนจะงอแงบ่นะคะ แต่ว่าปรากฏว่าเอเดนไม่งอแงเลยครับ นอนหลับสบายมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็งานก็เอาไวน์มาเสิร์ฟนะคะ
พนักงาน
มาดามเพริ์ทเลือกกินเป็นไวน์อิตาลีนะคะ
ขอ
แอบแรงไปนิดนะคะ ตอนแรกก็ว่าจะกินจิบนะคะ ให้มันคุ้มนะคะ เอาไปเอามากินไปแก้วครึ่งนะคะ ก็คือจอดไปเลยค่ะทุกคน เพราะว่ามันบินยามมื้อคืนพร้อมละค่ะทุกคน ก่อนที่จะดินเนอร์แน่จักหน่อยนะคะทุกกิบละค่ะ
พ่อกุบคน
พนักงานก็บริการดีมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นเล่นมาเสิร์ฟก่อนนะคะ
อาหารกิน
มาดามเพริ์ทกับเบิงทีวีเบิงหนังไปนะคะกะว่าจะเบิงหนังจบจักสองเรื่องค่ะ ทุกคน แต่ว่าก็จบเรื่องนึงได้ล่ะค่ะทุกคนแต่ว่าใน
อาหาร
flight ที่มาดามเพริ์ทบินจะเป็นอาหารไทยซะส่วนมากนะคะ แล้วก็รสชาติค่อนข้างที่จะจัดนะคะ สามีเพิ่นก็กินได้เป็นบางอย่างคนไทยกินได้ทุกอย่างอยู่แล้วค่ะ
แต่เราคนไทย
ไม่มีหินะคะทุกคนขาไปพวกเฮาบินจากบริสเบนลงกรุงเทพนะคะ
จริงแล้ว
แต่ว่าขากลับด้วยความที่ว่าสามีเพิ่นอยากขึ้นของสายการบินไทยนะคะ มาดามเพริ์ทกับสามีก็เลยเครื่องอยู่ซิดนีย์ล่ะค่ะทุกคนแล้วก็นอนอยู่ซิดนีย์คืนนึงนะคะ
ลง
อันนี้ก็เป็นนะคะ
ปู
อะไรก็ไม่รู้แต่ว่าก็อร่อยนะคะ ใช้ได้นะคะส่วน
ทุกคน
main นะคะ มาดามเพริ์ทเลือกเป็น ก๋วยเตี๋ยวตุ๋นนะคะ
หมู
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ มาดามเพริ์ทบ่แน่ใจนะคะ แต่ว่ารสชาติออกค่อนข้างที่จะจัดเลยนะคะสบายใจเลยนะคะ
กิน
เพราะว่าเอเดนนอนหลับนะคะ แล้วก็ว่าจะชิลๆไปจักหน้อยนะคะว่ากินไปกินมานะคะ
รู้สึก
ทุกคนอิ่มมากจ้ะทุกคนว่าสิบ่กินเพิ่มนะคะ พนักงานก็ถามว่ากินชีสไหมอ่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว ตัดมาตอนเช้านะคะ เป็นข้าวต้มปลานะคะลูกสาวกะบ่กินสามีกะบ่กินนะคะ
ลูกคน
เอเดนกะบ่กินนะคะโดยความสามีเพิ่นบ่ค่อยสบายท้องพร้อมล่ะค่ะทุกคนเพิ่นก็เลยบ่ค่อยกินอาหารหลายนะคะ อันนี้ออกตัดรสเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะถามว่าบิลรอบนี้ใครคุ้มสุดก็ตอบเลยค่ะว่าเป็นมาดามเพริ์ทคุ้มสุดนะคะ
ทุกคน
ทั้งกินทั้งดื่มนะคะ คุ้มอยู่คนเดียวค่ะ ลูกกับผัวบ่คุ้มอีหลีค่ะทุกคน